มิงมิงมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หมิงหมิงมาทำอะไรเอ่ย
มาของเล่นแป้งโดทำแบบนี้
โอ้ยวันนี้หมิงหมิงไปซื้อชุดแป้งโดมาเหรอคะ
ขอใส่ก่อนนะคะ
ว้าวชุดแป้งโดนี้ใหญ่มากเลย
ปิ้ง
ว้าย โอ้โหมันมีอะไรบ้างคะมีสีทั้งมีสีกี่สีเนี่ย
สีฟ้าสีฟ้า
มันมีสีมีสีทั้งหมดหกสีนะคะเพื่อนๆมีสีแดงสีขาวสีน้ำตาลสีส้มสีเขียวแล้วก็สีเหลืองแต่อันเนี้ยหมิงหมิง พี่หมิงได้ทำการผสมสีมาเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา ไหนวันนี้พี่หมิงจะมาทำเมนูอะไรให้แม่กินเอ่ย
ชูเช่
เพื่อนๆคนไหนอยากกินเอ่ยกดเขา เพื่อนๆคนไหนอยากกินอย่าลืมกดติดตามช่อง AmingmingTV อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะ
นี่มีเหรียญให้ด้วย แม่ มันมีเหรียญมาด้วย แม่มันมีเหรียญมาด้วย
ว้าวมีเหรียญด้วยเหรอ เขาไม่ไว้เขาไม่ไว้ทำอะไรหรออ้าวศูนย์บาทเหรอใช่เหรอลูก
เนี่ยศูนย์บาท
อืม ไหนวันนี้มีเมนูอะไรคะเพื่อนๆรอกินแล้ว
ไปชี้แบบมาดิ
มีอะไรว้าวอันนี้พี่หมิงได้ทำการผสมสีแล้วนะ อันนี้เป็นสีอะไรเอ่ย
สี มีมีสีรวมกันด้วย
มีสีรวมกันด้วยเหรอคะ
ไม่ทุกอย่างไม่สีรวมกัน
เหรอ
เราจะลองเปิดดูดีกว่า
อ่าพี่หมิงผสมสีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เยื่ออันนี้แกะยากมาก
ไป แกะได้ไหมคะ โอเค
มีการสีรวมให้ด้วย
มีจานให้ด้วยเหรอวันนี้มีเมนูอะไรให้ทานคะ ว้ายอันนี้ต้องทำข้าวปั้นแน่นอนเลยใช่ไหม ใช้ข้าวปั้นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่เราลองคิดดูดีๆนะ
อ่าเป็นเมนูอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
หนูก็รู้
ว้ายกระเด็นเลย
เขาเกลียดเลย
โอ้ย
ไม่เกลียด
นี่ดีๆนี่เอาอันนี้ลงก็ได้นี่เนี่ยทำบนโต๊ะนี่อ่ะ ทำโชว์เพื่อนๆหน่อย
อยาก
แต่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก อันนี้เขาเอา
ชุดแป้งโล
ชุดแป้งโดอันนี้เขาเอาไปทำเป็นเส้นๆ เครื่องนี้ทำเป็นเส้นได้ใช่ไหมคะ มันจะมีหลายหัวนะคะเพื่อนๆ มีแบบเส้นคล้ายๆกับราเมง แล้วก็จะมีแบบเป็นเส้นเหมือนรูปดาว แบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นเส้น อะไรเอ่ย เนี่ยค่ะ
อันนี้มันจะใหญ่เกิน
เป็นเส้นแบบนี้แบบแบนๆเลย ตัวนี้จะเป็นแบนๆ
มันก็จะใหญ่เกิน
มันจะใหญ่เกิน แล้วก็จะมีอะไร อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นอะไรนะพี่หมิง อันนี้ทำอะไรคะ
เอาไว้ทำขนม
อ่า อันนี้ทำขนม อันนี้เป็นแม่พิมพ์สำหรับทำขนมนะ แล้วก็เขาก็จะมีถ้วยมาให้หนึ่งใบ แล้วก็ด้านข้างเครื่องเนี้ย มันก็จะมีแม่พิมพ์ มันก็จะมีแม่พิมพ์แบบเนี้ย เราก็เอาแป้งมาใส่ในแม่พิมพ์นี้ มันก็จะเป็นรูปของแต่ละแม่พิมพ์ออกมา
เราดูมันมีข้างล่าง
แล้วก็จะมีรูปเห็ด รูปถั่วลันเตา แล้วก็รูปอะไรเนี่ย
มีไก่
รูปโบ มันมีเยอะแยะเลยนะ มันมีสองข้าง มีสองข้างนะคะ เนี่ยนี่มีสองข้าง เนี่ย พวกนี้จะเป็นรูปผัก แล้วก็จะเป็นรูปพวกเนื้อสัตว์นะคะเพื่อนๆ เรามารอดูกันนะ ว่าพี่หมิงเนี่ยกำลังจะทำเมนูอะไรเอ่ย อ่า เพื่อนๆคนไหนที่ชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่หมิงนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันเข้ามาเยอะๆนะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องหมิงหมิง ทำคลิปต่อไปเยอะๆเลย อ้าว ค่ะ
เออโอ้ขายอีกได้ไหม
ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ อ้าว ตอนนี้พี่หมิงกำลังจะทำเป็นเส้นๆให้ดูนะ ทำเป็นเส้นให้ดู เพื่อนๆอยากเห็นว่าพี่หมิงจะไหนทำอันนั้นทำอะไรลูก อันนี้ทำเป็นรูปอะไรคะ
เราก็เห็นไงดูกันอะไรอยู่
ทำเป็น
พูดดีๆลูกพูดชัดๆพูดชัดๆเลยเดี๋ยวเอฟ
ทำเป็นรูปอะไรเอ่ย ใช่
ซี ไม่เข้าใจ
อ่า ทำเป็นรูปอะไรคะ อันนั้นรูปอะไร
ดูโบ
ว้าว อันนี้คือรูปโบ รูปโบได้มาจากตรงไหนเอ่ย นี่ไง พี่หมิงได้มาจากตรงนี้ โบตัวนี้ พี่หมิงเอาแป้งโดมาใส่ตรงนี้ แล้วมันก็จะเป็นรูปโบออกมา แล้วพี่หมิงก็จะเอาไปประกบกับข้าวปั้นซูชิ ตอนนี้พี่หมิงทำเป็นข้าวปั้นซูชินะ น่ากินจังเลย
ใครอยากกินแล้ว
ใครอยากกินบ้าง ยกมือขึ้น <laughs> ต่อไปเป็นเมนูอะไรเอ่ย
เดี๋ยวดูที่ยังไม่เสร็จเลย
อู้อยากกินราเมงจังเลยค่ะแม่ค้า ทำราเมงให้แม่กินหน่อยได้ไหม
ไอเจเราไป
นี่ค่ะ ถ้วยใส่เส้นราเมง
นี่ก็ดีเลย
กระเด็นกระดอนไปหมดเลย
กระจุยเลย
<laughs> อ่า
อันนี้กดยาก
นี่มันกดยากเหรอคะ เพราะ เพราะว่าเราใส่เยอะใช่ไหมคะ ถ้าเราใส่เยอะมันก็จะกดยาก
แล้ว
อ่า เป็นเส้นออกมาแล้ว เอาถ้วยรองเร็วๆ ถ้วยรอง ถ้วยรอง โอ้โห น่ากินจังเลย ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย ยังน่ากินขนาดนี้ ถ้าเสร็จเราต้องอร่อยแน่นอนเลย โอ้ ราเมงรสอะไรคะเนี่ย
รถไม่ดู
รสไมโล ราเมงรสไมโล
ป๊าป๊า
บ่ายสี่แล้วไหมเท่า ท่านบ่ บ่ายสี่โมงเหรอ ฮะ
ว้าว ราเมงเสร็จแล้วเหรอเนี่ย ว้าว ซูชิก็เสร็จแล้ว ซูชิหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย แม่ว่ามันเหมือนกับแฮมเบอร์เกอร์มากเลยนะ อันนี้ที่เป็นสีสีสีเขียวสีแดงสีขาวเนี่ย แม่คิดว่ามันต้องเป็นเนื้อ เนื้อสัตว์แล้วก็จะเป็นพวกอะไรนะเนี่ย เป็นผัก เป็นแป้งขนมปังแน่นอนเลยเนี่ย เป็นชั้นๆเนี่ย ส่วนอันนั้นเป็นราเมงใช่ไหม ว้าย พี่หมิงก็ทำเสร็จแล้วนะ เพื่อนๆ ชอบอันไหนเอ่ย ระหว่างราเมงกับอะไรนะ
แม่หนูจะทำเค้ก
อ่า พี่หมิงจะทำเค้กอีกเหรอ ไหนทำยังไงเค้กอ่ะ อืม อันนี้คุกกี้ อันนี้คือคุกกี้ ว้าว คุกกี้น่าทานมาก
ที่เสร็จแล้วค่ะ
ว้าว น่ากินจังเลย อ่ะ คลิปนี้พี่หมิงก็ได้จบแล้วนะ อย่าลืมเพื่อนๆกดติดตาม
ช่อง AmingmingTV ด้วยนะคะ
ช่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ย